รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย New Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only
โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรายังอยู่กันที่งาน Motor Expo นะคะที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ
ใช่ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูต่อว่ามีค่ายไหนที่น่าสนใจต่อบ้างครับ
จะได้ดูแบบครบๆค่ะ มางาน Motor Expo นะคะ ยังไงก็ต้องแวะมาที่บูธนี้ค่ะ Porsche นะคะ เพราะว่ารถ Porsche ยังไงก็สวยนะคะ บนเวทีเนี่ย2รุ่นด้วยกัน
ครับ
สีก็พิเศษด้วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับ บน stage นี่นะ ก็เป็น 91 ทั้ง 2 คัน แต่ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับงั้นขอเริ่มที่รุ่น
ค่ะ
GT3
ได้เลยค่ะ
นะครับ GT3 เนี่ยเอาจริงๆเป็นรุ่นที่มีความเป็น heritage ของ Porsche มายาวนานนะครับ ก็เป็น base ที่รุ่น 91 และ GT3 เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบ ไม่มีไฟฟ้านะครับคลาสของ GT3 เนี่ยเกือบจะเป็นรถแข่งแล้ว แล้วก็คนทั่วโลกก็จะพูดถึงความเป็นเครื่องยนต์ของมัน ความเป็น 9,000 รอบ
ค่ะ
ความเสียงหวานเสียงนุ่มของตัว
อืม
91 นะครับ อีกคันหนึ่ง
ค่ะ
ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น GTS และคันนี้ที่พิเศษเนี่ยPorsche เนี่ยออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นยุคกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Icon of Cool ส่วนคันนี้เนี่ยสื่อถึงยุค 70 นะครับ
อา
ก็เลยเป็นรุ่น Spirit 70 ภายในเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคมันมีความเป็นย้อนยุคเป็นสไตล์
ค่ะ
70 คันนี้เนี่ยผลิตออกมาเพียงแค่ 1,500 คันนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น 1 คันไฮไลท์ที่เอามาโชว์ด้วย
รุ่นอื่นๆบ้างค่ะ มีรุ่นไหนบ้างคะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย
ก็ถ้าเป็นไฮไลท์นะครับคือจริงๆในบนบูธแล้วเนี่ยเราก็จะมีแบ่งโซนกันออกไปนะครับ
ค่ะ
เป็นโซน performance นะครับ มีโซน urban รถพวกใช้งานในเมืองนะครับ มีโซน heritage ก็เหมือนคันนี้เมื่อกี้ที่พูดไป
ค่ะ
แล้วก็มีโซน adventure
ค่ะ
นะครับ ในโซนperformance เนี่ยเราก็มีไฮไลท์อีกคันหนึ่งซึ่งไม่เคยมีเอามาเข้ามาโชว์มาก่อนนะครับเป็นรถ 963 Le Mans
ทีนี้เรื่องของแคมเปญกันบ้างค่ะ
ครับ
มีแคมเปญอะไรบ้างคะ
ก็แคมเปญของเราเนี่ยเนื่องจากว่า Porsche มีหลายรุ่นเนาะเราก็ไม่ได้ออกมามีแคมเปญหลักๆออกมา เราออกมาเป็นแคมเปญย่อยสำหรับแยกแต่ละรุ่นเลย ให้ลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับ ที่สำคัญเรายังมีรถที่พร้อมที่จะส่งภายในปีด้วย แล้วก็มีแคมเปญพิเศษอีกสำหรับรถกลุ่มนั้นนะครับ ก็จริงๆ ไม่ได้มีแคมเปญอะไร fix แต่ว่าเป็นแคมเปญอะไรที่ให้เต็มที่แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่สนใจแล้วเนี่ยก็ลองเข้ามาดูก่อนขอบคุณครับ
ค่ะ
มาอยู่ที่บูธของ Suzuki นะครับซึ่งต้องบอกว่าพูดถึง Suzuki เนี่ยวันนี้ผมว่าหลายๆคนจะนึกถึงเรื่องของ Worry Free นะครับเรื่องของการใช้งานรถยนต์สักคันหนึ่งที่มีความคุ้มค่า แล้วก็ไม่ต้องมีความกังวล ในเรื่องของการเป็นเจ้าของรถยนต์สักคันหนึ่งนะครับเรียกว่าใช้งานกันแบบยาวๆสบายๆเลย ส่วนรายละเอียดนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นต่างๆจะเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวมาฟังจากผู้บริหารครับได้รับเกียรติจากพี่วรลบครับสวัสดีครับพี่วรลบครับ
สวัสดีครับคุณบอมครับ สวัสดีครับ
ผมว่าพอคนนึกถึง Suzuki เดี๋ยวนี้จะนึกถึงเรื่อง Worry Free เป็นหลักเลย
ครับก็เราอยากจะตอบโจทย์ในเรื่องความคุ้มค่านะครับ
ครับ
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าอาจจะเข้าใจว่าเรื่องของการซื้อรถราคาถูกราคาประหยัดก็เป็นเรื่องหนึ่งนี่นั่นคือโจทย์ของเราข้อแรก
อืม ครับ
ข้อที่ 2 คือจะต้องสบายใจตลอดระยะเวลาการใช้งาน ซึ่งเราคาดการณ์ประมาณ 7 ปีนะครับ Worry Free สำหรับ
อืม
Suzuki Swift ที่หลายคนรู้จักเนี่ยเราเรียกว่า
ครับ
777 777 ก็คือฟรีบำรุงรักษา
อืม
7 ปีฟรีรับประกันตัว
ครับ
รถยนต์ 7 ปี แล้วก็roadside assistance 7 ปีแต่สำหรับ
อืม
Suzuki Fronx นั้น วันนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นะครับ และรวมถึงมีฟรี maintenance 7 ปี แต่ว่าขายเพียงมูลค่า 2,990 บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้ เรียกว่าใช้รถแบบยาวๆเลย
ใช่ครับ
เพราะนั้นก็คนที่ใช้รถก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายได้คร่าวๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายแฝงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ถูกต้องครับ ครับ
อีกรุ่นหนึ่งพอมา Suzuki ไม่ถามไม่ได้เลย Carry เป็นไงบ้างพี่
ครับ หลายๆคนมาที่บูธของเราก็จะมาเฝ้าดูว่าปีนี้คอนเซปต์ Carry จะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
เรายังคงคอนเซปต์ความเป็นมิตรของผู้ต้องการสร้างธุรกิจ SME นะครับ
ครับ
วันนี้เรามา collab กับดูคาติม ดูคาติมก็คือแบรนด์ของไอศครีมนะครับ
อืม ครับ
ที่วันนี้มาเปิดขายแฟรนไชส์ในรถ Suzuki Carry ของเรา
อา
วันนี้ถ้าท่านผู้ชมแวะมาที่บูธของเรามาดูและสนใจ แฟรนไชส์ของดูคาติมนะครับ สามารถซื้อรถและพร้อมแฟรนไชส์ได้เลยนะครับ
เรียกว่าครบจบที่เดียวไปเลย
สามารถประกอบอาชีพได้เลยนะครับ
อืมนะครับท้ายที่สุดให้พี่วรลบฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็ถ้าที่โชว์รูมที่ใกล้ก็เชิญได้ที่ทั่วประเทศของเรา 85 แห่งนะครับ แต่ถ้ามาที่งานที่บูธของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเราเตรียมรถ Suzuki Fronx ไว้สำหรับให้ทดลองขับอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพื่อทดสอบสมรรถนะในช่วงล่างที่เรา proud to present นะครับ ข้อที่ 2 คือดูคาติมที่เมื่อสักครู่ผมเรียนให้ทราบ ก็จะมีกิจกรรมแจกไอติมให้กับน้องๆด้วยนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นใครที่มาที่งาน Motor Expo นะครับแวะมาวันนี้ขอบคุณพี่วรลบมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
มาที่บูธของฮุนไดกันบ้างนะคะ คุณวรลบคะคอนเซปต์ของบูธปีนี้เป็นยังไงคะ
คอนเซปต์เราปีนี้คือ Sense of Seoul ครับ Seoul ในที่นี้ก็คือเมืองโซล แต่มันแปลคำว่า
อ๋อ
soul ที่แปลว่าจิตใจได้ด้วยนะครับ เราต้องการให้นำความรู้สึกทั้งรูปรสกลิ่นเสียง ให้ลูกค้าได้สัมผัสกันครบถ้วนมากที่สุด เรามีการ collab กับโซบาซูเป็นแบรนด์ K-Beauty ที่
ค่ะ
ชื่อดังที่สุดของเกาหลี ซึ่ง K-Beauty ตรงนี้เนี่ยมาจอยกับเรายังไงนะครับ เรามีเวิร์กช็อปข้างในนี้ด้วย เราสามารถเอาส่วนผสมที่เป็น material ที่เป็นกลิ่นต่างๆ มาใส่ใน pouch ที่เป็นส่วนตัวของเรา แล้วมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะบุคลิกของเรา คนที่จองรถภายในงานนะครับ เรายังได้ gift set ของโซวาซูด้วยสำหรับไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ด้านซ้ายของผมนี้นะครับ นั่นคือ Santa Fe เราใช้ชื่อว่า XRT Concept รถ Santa Fe รุ่นนี้เป็น DSUV ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเราเปิดตัวมาเมื่อเดือนตุลา
ค่ะ
แต่ลูกค้าที่นำไปโดยมากก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร เราเลยนำมาโชว์ว่าคอนเซปต์การตกแต่งจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ชุดแต่งทั้งหมดเรานำเข้าจากเกาหลีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีจำหน่ายนะครับ แต่ก็มารับ
ค่ะ
feedback ว่าถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีโอกาสที่จะจำหน่ายในอนาคต
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจาก
นะครับ
Santa Fe เรามีรุ่นอื่นๆรุ่นไหนอีกคะที่น่าสนใจค่ะ
รุ่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็จะต้องเป็นแคมเปญหนัก ๆ แต่ละตัวแต่ละตัวเลยนะครับ เริ่มจาก Staria ครับ Staria เนี่ยโดยปกติเมื่อก่อนเราก็ลดอยู่แสนสองแสนนะครับ ในงานนี้ลดถึง 400,000 บาท
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจากราคา2ล้าน4กว่าเนี่ยเหลือแค่ล้าน99เท่านั้น นะครับ แล้ว Staria เรายังเปิดตัวรุ่นที่เป็น Essence นะครับคือรุ่นเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะสำหรับลูกค้าองค์กรบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ซื้อได้หมดนะครับในราคาล้าน499นะครับ
อืม
แล้วก็ Ioniq 5 ซึ่งรถ EV ของเรานะครับ High Technology นะครับ 800 โวลต์ ราคาเมื่อก่อนเริ่มต้นที่ล้าน699 ตอนนี้เหลือแค่ล้าน239นะครับซึ่งก็ยังได้แถมประกันภัยชั้น
อ๋อ
1 Wall Box ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าแคมเปญหลักๆ ที่เราใช้ในงานนี้ รุนแรงแล้วก็หนักหน่วงมากที่สุดที่เราเคยทำมาเลย
เรียกว่าน่าสนใจโปรโมชั่นเป็นยังไงคะ
ครับ Santa Fe เองนะครับโปรโมชั่นในงานนะครับก็ยังเป็นดอกเบี้ย 0.99% 48 เดือนแต่ว่าจะมีส่วนลด
ค่ะ
on top 20,000 บาท ซึ่งรุ่นที่ผมเอ่ยกล่าวมาเมื่อก่อนหน้านี้จากที่เยอะอยู่แล้ว on top อีก 20,000 ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมที่ตะกี้ผมเกริ่นไปตอนแรกว่าลูกค้าที่จองในงานนะครับยังได้
ค่ะ
gift set ของ Sulwhasoo ด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณเผยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ BMW ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 42 นี้ครับ บนบูธ BMW ของเราในปีนี้มีรถยนต์มาจัดแสดงมากกว่า 25 รุ่น โดยมีไฮไลท์ก็คือ BMW iX xDrive 45 M Sport ใหม่ ที่มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นถึง 100.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่งผลให้ระยะทางขับขี่สูงสุดเพิ่มขึ้นมาได้ถึง 602 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP นะครับ และสำหรับ BMW iX1 eDrive 20L M Sport ใหม่ ยกระดับการขับขี่สู่ระบบไฟฟ้าล้วน ด้วยพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังที่กว้างขวางที่สุดสำหรับรถยนต์ใน segment นี้ รวมถึงตัวเบาะหลังที่บุโฟมนุ่มขึ้น และก็มาพร้อมกับหลังคากระจก Panorama Glass Roof ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดใน segment นี้ด้วยครับ เติมบรรยากาศให้ห้องโดยสารเนี่ยยิ่งรู้สึกโปร่งและก็โอ่อ่าขึ้นไปอีกขั้น นอกจากนี้นะครับแฟนๆ BMW ที่กำลังมองหาความสนุกอีกขั้นหนึ่งในการขับขี่ ก็จะได้พบกับรหัสความแรงเร้าใจของ BMW ในตระกูล M นั่นเองนะครับ มากันหลากหลายรุ่นเลยทั้ง BMW M2 ตัวใหม่ BMW M3 CS M4 CS M5 ไปจนถึง XM ที่มาพร้อมให้ทุกท่านได้สัมผัสกันอย่างเต็มที่ในงานนี้ครับ ในส่วนของข้อเสนอสุดพิเศษนั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถยนต์และก็ภายในงานนะครับรับรถภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 BMW ขอมอบแคมเปญ The Ultimate Deal สำหรับ BMW X1 และก็ BMW iX1L ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,999 บาทต่อเดือน และสำหรับ BMW 220i Grand Coupe ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,999 บาทต่อเดือน พร้อมการันตีมูลค่าในอนาคตที่ 60% ของราคารถ และแถมแพ็กเกจคุ้มครองดูแลรถยนต์ BSI Ultimate นาน 5 ปีครับ ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมบูธของ BMW ในงาน Motor Expo 2025 ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ ขอบคุณครับ
มาที่บูธของ Ford กันบ้างนะคะ 2 คันนี้ค่ะ Raptor อย่างเท่เลยนะคะ อยากจะให้คุณสุรวัตรอธิบายให้หน่อยค่ะว่าพิเศษยังไงคะ2คันนี้
ครับขอบคุณมากครับสำหรับรถทั้ง2คันนี้นะครับเป็นรถที่ Ford ผลิตขึ้นมานะครับในประเทศไทยในโรงงานที่เราเรียกว่า FTM นะครับก็รถทั้ง2คันนี้นะครับเป็นรถที่ผลิตขึ้นมาและส่งเข้าแข่งขันนะครับในการแข่งขันในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ASEAN Cross Country นะครับสำหรับรถ Raptor คันนี้นะครับแล้วก็ Thailand Super Series นะครับสำหรับรถคันนั้นนะครับต้องบอกว่าตลอด 29 ปีที่ผ่านมานะครับ Ford เองก็นำผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับที่ผ่านมาตรฐานนะครับที่ดีและเทคโนโลยีที่ดีให้กับทางลูกค้าในประเทศไทยครับ
ค่ะ Raptor ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากของ Ford นะคะ แล้วรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับก็สำหรับนะครับในงานนี้นะครับมีธีมนะครับรถของเราเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่า My Color My Style นะครับที่เรานำแคมเปญตัวนี้นะครับมาให้กับทางลูกค้าในงานกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ My Color My Style นะครับก็คือเป็นรถที่ Ford นะครับนำรถที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับไปผ่านการ wrap สติกเกอร์นะครับและลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อนะครับไปเลือกสีต่างๆนะครับได้ในเว็บไซต์ของ Ford นะครับ ford.co.th นะครับลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกสีตัวรถสีที่เราจะต้องการจะ wrap ต่างๆได้ครับผม
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถ Ford ค่ะ มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างคะ
ครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเรามีแคมเปญที่เราเรียกว่า Ford คนละครึ่งนะครับเรามีการช่วยลูกค้าในการผ่อนนะครับตลอดระยะเวลา1ปีนะครับครึ่งหนึ่งแล้วก็ลูกค้านะครับที่จองรถในงานนะครับและรับรถนะครับภายในวันที่31ธันวาคมนี้นะครับเราก็มีแคมเปญนะครับที่ลูกค้าสามารถจะเข้าร่วมชิงรางวัลกับทาง Ford ได้นะครับเรามีรางวัลนะครับเป็นทองคำหนัก10บาท1รางวัลนะครับแล้วก็ รางวัลที่2นะครับจะเป็นลำทอง1สลึง200รางวัลนะครับให้กับทางลูกค้านะครับอยากจะเชิญชวนนะครับลูกค้านะครับเข้ามานะครับจองรถและรับรถภายในเวลาที่กำหนดนะครับเพื่อจะร่วมชิงรางวัลกันครับ
ซื้อรถมีลุ้นที่ฟอร์ดนะคะ
แน่นอนครับถูกต้องครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับ MG นะคะได้รับความสนใจมากๆเลยค่ะก็คือตัวของ IM5 นะคะแล้วก็ด้านนี้ก็คือ IM6 เอา IM5 ก่อนก็แล้วกันค่ะอันนี้คือขายหรือยังคะ
ครับ ยังครับ ตอนนี้นะครับ IM5 เนี่ยเป็นรถ Premium Intelligence Sedan ที่เรานำมาโชว์ครั้งแรกในอาเซียน เป็นรถพวงมาลัยขวาที่ทุกคนอยากเจอ เราก็เลยเอามาให้ทุกคนได้เห็นกันวันนี้ครับ
จะเห็นแต่ว่ายังไม่ได้ขาย
ยังครับยัง
เมื่อไหร่คะ
ปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าครับ
อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะ
อีกสักนิดเดียว
ใช่ค่ะถ้างั้นก็รถรุ่นอื่นๆค่ะว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างคะ
ได้ครับ วันนี้นะครับที่บูธ MG เราอะนะครับ นอกจาก IM5 แล้วนะครับ เรามีรถยนต์กระบะไฟฟ้ามาให้คนไทยได้ดูด้วยก็คือ MG e-tron 9 นะครับ ซึ่ง MG e-tron 9 เนี่ยเป็นกระบะไฟฟ้าที่เราออกแบบมานะครับ ให้ตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบครัวและใช้งานได้จริงนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองดูนะครับว่ากระบะไฟฟ้า MG เนี่ยมัน tough แค่ไหนนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมี 3 รุ่นหลักนะครับที่ได้ Car of the Year 3 ปีซ้อน คันแรกเลยก็คือ EV of the Year ปีนี้ MG S5 นะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เป็น Nebula Platform นะครับ แพลตฟอร์มเดียวกับ MG4 ที่ได้รับว่าเป็นรถที่ขับดีนะครับ ตอนนี้เนี่ย MG S5 เนี่ยเป็นรถที่เรียกได้ว่าหลาย ๆ คนเนี่ย ต้องการนะครับ
ค่ะ
สามารถเข้ามาดูได้ รุ่นต่อมานะ MG4 ได้ Car of the Year ปี 2023 ปีที่แล้วจริง
ค่ะ
ๆ แล้วได้ Car of the Year ของ MG3 Hybrid Plus นะครับ เรียกว่ารถเล็กสเปคแรงนะครับ ที่เราเอารถไปแข่งที่สนามจิมคาน่าและได้แชมป์ด้วย
อ๋อ
แปลว่าเครื่องยนต์ของเรา
ค่ะ
Hybrid Plus นะครับสามารถต่อกรกับรถยนต์ ในสนามแข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นนะครับในกลุ่ม premium segment ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Maxus 7 Maxus 9 ก็มาให้ทุกคนจับจองได้สำหรับแคมเปญของงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับ MG4 นะครับราคาเริ่มต้นเพียง 519,900 บาทเท่านั้นเอง MG S5 เริ่มต้น 619,900 ครับ ส่วน MG3 Hybrid Plus ผ่อนเริ่มต้น 2,516 บาท ลูกค้ากลุ่มพรีเมียมนะครับ เรามีประกันชั้น 1 ให้สูงสุด 3 ปีนะครับ อยากจะเชิญชวนให้ลูกค้าทุกคนนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมบูธ MG ที่งาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาที่ BYD กันบ้างนะคะ ยอดขายก็ดีมากเลย
โอ้
3 รุ่นนะคะที่อยู่บนเวที
ครับ ใช่ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าจุดเด่นเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆ เริ่มจากตัว B5 เลยครับ ตัวนี้ก็มาด้วย Under Brand ของ Denza นะครับ ก็เป็นรถคือรถต้นแบบนะครับที่มาโชว์ครั้งแรกในไทยสำหรับตัวอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ก็จะบอกเลยว่าเป็นแพลตฟอร์ม DM นะครับ 5.0 สำหรับตัว High 7 Under ของแบรนด์ BYD นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ค่ะ แล้วรุ่นอื่นๆล่ะคะที่น่าสนใจขายดี
ถ้าจะให้บอกได้เลยก็คือ best deal นะครับสำหรับตัว Dolphin นะครับตอนนี้ก็ลงมาที่อยู่ที่ 449,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่แค่นั้นนะครับ มาพร้อมกับตัว Lifetime Warranty นะครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเราก็รับประกัน Lifetime Warranty ให้เลยนะครับแล้วก็ตัว Atto T อีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มา พร้อมกับตัว Lifetime Warranty เช่นกัน ก็อยากจะโฟกัสในเรื่องของตัว 2 รุ่นนะครับที่ตัวมาตรการ 3.0 เนี่ยกำลังจะหมดไป
แต่ว่าในแง่ของราคาเนี่ยคือจะปรับลงไปเรื่อยๆอีกไหมคะต่อให้หมดมาตรการ
จริงๆ แค่นี้ผมว่าเป็น price position ที่มันชัดเจนแล้ว ก็คิดว่าไม่น่าจะปรับลงไปได้อีกนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าคือ best deal การันตีแล้วนะครับสำหรับตัวไม่ว่าจะเป็น Atto Dolphin รวมถึง CBU นะครับ Sealion 7 ที่ลดลงมาอีก
ค่ะ
75,000 บาทนะครับรวมถึงตัวDenza
อืม
D9 ซึ่ง Denza D9 ถ้าเข้ามาที่งานนะครับหรือว่าโชว์รูมทั่วประเทศนะครับตัวแคมเปญเนี่ยก็จะลดแต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะครับจะลด 100,000 บาทนะครับถ้าเป็นตัว performance จะลดถึง 200,000 บาทนะครับก็คิดว่าตัวนี้เป็น best deal ที่สุดแห่งปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าอย่างที่ถามนะครับก็คือมันต้องมีการปรับขึ้นแน่นอน นะครับราคาจากการที่เราไม่ได้ subsidy นะครับ150,000 บาท แล้วก็ตัว CBU นะครับที่เราได้ subsidy มา 75,000 ปีหน้าหายหมดเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวexcise
ค่ะ
tax นะครับก็จะขึ้นไปเป็น 10%เพราะฉะนั้นราคามันไม่มีทางที่จะลงได้แล้ว ก็ต้องมีการปรับขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าทางคุณพกนะครับก็ได้นำเรียนไปแล้วว่าราคาปีหน้าเนี่ยมีการขึ้นแน่ๆ
ค่ะ
อย่างต่ำนะครับก็คือ 100,000 บาทสำหรับตัว Dolphin กับ Atto
ก็เลยอาจจะต้องรีบตัดสินใจนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ครับก็ต้องรีบตัดสินใจนะครับแวะเข้ามาที่Motor
ค่ะ
Expo ได้นะครับหรือว่าโชว์รูมทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง BYD แล้วก็ Denza นะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีมากครับ ขอบคุณมากครับ
ในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับแน่นอนครับพอพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้านะครับวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่บูธของ Geely ครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ Geely นะครับ Geely ตอนนี้มี Product อะไรบ้าง แล้วก็มีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารครับคุณณรงค์ศรีตรายนครับสวัสดีครับพี่ณรงค์ครับ
สวัสดีครับคุณบอกสวัสดีครับ
ถือโอกาสถามพี่ณรงค์ก่อนเลยบางคนบอกเฮ้ย Geely เข้ามาประเทศไทยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถามจริงๆ ปีนี้คือปีที่2เนอะที่เรามาเข้างานมหกรรมยานยนต์
ครับ
Motor Expo
ครับ
ปีที่แล้วเรามาเข้าด้วย Product 1 รุ่น
ครับผม
นะครับคือ Geely EX5 แต่ปีนี้ครับเรามี Product 3 รุ่นนะครับอยู่ในบูธเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวแรกก็คือ
ครับ
Geely EX5 นะครับซึ่งโอ้โหโมเมนตัมในเรื่องการเปิดตัวมาถึงปัจจุบันนี้ยังดีต่อเนื่อง แล้วก็ตัวที่ 2 ที่โชว์ในงานก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับคือเราเอาตัว Geely Starray
ครับ
EMI นะครับรถยนต์ SUV นะครับพลังงาน Plug-in Hybrid ที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีของ Geely
ครับ
ที่อยากจะให้คนไทยได้รับชมนะครับแล้วก็ไฮไลท์หนึ่งที่
อืม
ไม่พูดไม่ได้คือการเปิดตัว แล้วก็ประกาศราคาอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับตัว Geely EX2 นะครับ
ครับ
City Car ไฟฟ้า 100%นะครับที่จะมาสร้างก็เรียกว่านิยามใหม่แล้วกันของรถใน segment นี้นะครับ
ไว้ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสนะผมจะเอารถ EX2 ของพี่ณรงค์เนี่ยไปลองเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงกันแล้วกันนะครับสุดท้ายพี่ณรงค์ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับสำหรับเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่น
ได้เลย ครับ เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งมาเยี่ยมชมนะครับบูธของเรานะครับในงานนี้อย่างที่บอกครับนอกจากจะมาชมรถ Geely Starray นะครับเทคโนโลยีใหม่เรียบร้อยแล้วตัว Geely EX5 นะครับพี่ใหญ่ของเราก็ยังมีแคมเปญที่ดีมากๆก็คือตัว Final Deal นะครับเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแคมเปญนี้เป็นแคมเปญเดียวกับที่ประกาศไปแล้ว และเป็นแคมเปญเดียวกับ Motor Expo ไม่ต้องไปหาแคมเปญที่ดีกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็รุ่น Pro เนี่ยโซเอาเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือรุ่น Max นะครับก็อยากให้เข้ามาเลือกชมกัน ส่วน Geely EX2 นะครับอย่างที่บอกครับประกาศราคาเรียบร้อยแล้วนะครับเร้าใจมากนะครับสิทธิพิเศษนะครับสำหรับ 2,000 สิทธิ์แรกนะครับรุ่น Pro นะครับเริ่มต้นที่ 399,990 บาทนะครับแล้วก็รุ่น Max นะครับก็คือ 429,990 บาทครับดีลดีๆอย่างนี้นะครับผมคิดว่า มาเลือกชมนะครับแล้วก็มาที่ Motor Expo ได้ แต่สำหรับลูกค้านะครับที่ไม่มีเวลาเข้ามาที่งานนะครับมีข่าวดีนะครับก็คือ Geely EX2 เนี่ยครับตอนนี้นะครับพร้อมให้ทดลองขับที่โชว์รูมแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็คืออาจจะติดต่อทางโชว์รูมใกล้บ้านนะครับเพื่อจะนัดแนะครับเข้าไปทดลองขับก็จะได้ดีลนะครับที่ดีๆนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ณรงค์มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มาที่บูธของเกียกันบ้างนะคะ จะคุยกับผู้บริหารคุณ JD นะคะ Mr. JD, please tell us what is the concept of the Kia booth this year?
Well, this year we wanted to make the Kia booth not only about showing the cars, we wanted a concept. So the concept is like moments that matter.
Okay.
We want visitors to come here to have a human interaction. We want to make it friendly, good moment, and they remember the brand as a friendly brand. And this year we introduced the new Carnival HEV 7-seater. This is the big news for us. It's very unique because it makes every car, every Kia car to be recognizable in the street. Also, we have a specific design for MPV. We call it SUV Inspire. Also, obviously, it's a hybrid. So this is the big news. Carnival was always diesel. Now it's HEV hybrid. It's great when you need to bring your kids to school. School run is no emission. Also, we have the Carnival diesel, still available in 11-seat and 7-seater.
We have our unique Sorento plug-in hybrid all-wheel drive, six-seater captain seat. I'm insisting because it's unique in the market. And we have also, obviously, our EV car, the all-electric flagship, the Kia EV9, six-seater. It was the first one in Thailand, and you will see it's Opposite United, full of technologies, and as well our hero car that we launched here in 2024, the Kia EV5. This is the SUV all-electric vehicle, Opposite United design.
Now, for those who want to own Kia, any special promotions?
For the HEV, to facilitate the ownership, we have a specific financing program, 177. We have as well maintenance for 3 years for free to make sure that we have peace of mind. And for the Kia customer, you have 5 years for free. On the Sorento, we have offers for the plug-in hybrid. We have a specific offer up to 350,000 Thai baht. On the Carnival Diesel, 11 seats, 300,000 Thai baht. On the Carnival Diesel 7-seater, 400,000 Thai baht. And on the Kia EV9, the all-electric, we want to make this car a bit more accessible. We have 0% offer. As well, we want to have peace of mind. We have 10 years of maintenance for free, and we have 2 years of first-class insurance. And finally, on the Kia EV5, to facilitate the monthly payment, we now have on the Kia EV5 Air Grade a monthly payment up to 8,863 per month and 100,000 Thai baht as a special offer.
Thank you so much.
You are very welcome.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ทุกแบรนด์ค่ะมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีเยอะมากยิ่งขึ้น แล้วก็ซอยย่อยรุ่นเนี่ยเพื่อให้ตรงตามความต้องการของผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น
ยังไงก็รีบๆมากันนะครับ ใครพลาดเนี่ยต้องเจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะ
มีงานไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ Impact เมืองทองธานีค่ะ
เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ